ขออภัยขออภัย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ปังแล้วค่ะ ทำไมจะจุดพลุบ่ซื้อพลุไว้บ่แอด หรือว่าจะจุดบั้งไฟ เขาเคยทำคลิปเรื่องเมียหมอปลาเอาไว้เมื่อ1ปีที่แล้ว แล้ววันนี้นะคะ คลิปนั้นมันกลับมาดัง แล้วก็ยอดวิว 100,000 ค่ะ ขออนุญาตอมลูกอมในปากนะคะ เสียงหาย เสียงหาย <coughs> บั้งไฟแสนถึงว่าดังปุ้งปังปุ้งปังเลย ทีนี้นะคะ พอมันเกิดเหตุการณ์ หมอปลาคุณน้ำฟ้ากับ หลวงปู่แสน หลวงปู่แสง ข่าวเนี้ยมันไม่ได้เป็นข่าวสิ เป็นช่อง YouTube คลิปนี้มันก็ดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันสมมุตินะ วันสมมุติให้ทุกคนฟังนะคะ ไม่ อันนี้ไม่ได้เหตุการณ์สมมุติ อันนี้เหตุการณ์จริงเลย วันเป็นคนเก็บผักป่าสวีเดน แล้ววันก็จะทำคลิปแยกประเภทคลิปไว้ค่ะ ปีที่แล้วช่องมาดามบ้านนาสวีเดนเรียกว่ามีคลิปที่กากมากๆนะคะ ยอดวิว 200-300 วิวค่ะ คลิปเก็บผักของวันจะมียอดวิว 200-300 วิว แล้วอยู่ๆคืนนึงตื่นมาตกใจเลยค่ะ คลิปโกดจุฬาของวันมียอดวิวขึ้น 1,000 วิวค่ะ พิมพ์อะไรยากมาก ปูม้าปากน้ำประแส เอ้ย ปูม้าประแสทะเลระยอง <laughs> ชื่อช่องมันไม่คล่องปากแบบเนี้ย มันก็จะจำ เวลาเราพูดชื่อช่องเพื่อน เราก็จะลืมๆค่ะทุกคนเนี่ย ยกตัวอย่างช่องป้าสุเป็นต้น ชื่อช่องมันต้องคล่องปาก จำเอาไว้ ใครอยากได้ชื่อช่องเป็นมงคลก็คือ ให้ไปขูดที่ต้นมะขาม อันไม่ใช่ไม่ใช่ นะคะ ต่อที่ ช่องวัน คือวันเป็นคนที่ชอบเข้า เดี๋ยววันทำพาไปดูเลยค่ะ วันเป็นคนที่ชอบดูหลังบ้านตัวเองแบบนี้นะคะ ทุกวันเวลาที่วันไลฟ์สดเสร็จปั๊บ ช่องมือใหม่ ช่องมาดามบ้านนาสวีเดน คลิปจะออกอากาศตอนเที่ยงวันตามเวลาในประเทศไทย ทุกครั้งที่ออกอากาศเสร็จปั๊บ วันจะเข้ามาตรงนี้ ทุกคนเห็นไหมคะคลิปนี้ ผ่านไป 18 นาทียอดวิว 100 วิวแล้วค่ะ วันคิดว่าคลิปนี้วันจะได้พลุนะคะ แต่ว่า ตารางการวิเคราะห์ช่องมันจะผิดเพี้ยนไปนิดนึงค่ะ วันจะพาทุกคนไปวิเคราะห์คลิปนี้ก่อนเลยนะคะ คลิปนี้มี 1 นาที ตรงนี้ของวันจะเป็นสีเทาค่ะ ระยะเวลาการดูโดยเฉลี่ยของวันจะเป็นลูกศรสีเทา และคลิปนี้วันอาจจะได้พลุค่ะทุกคน เพราะว่า 18 นาที เดี๋ยวทำสีพลุก่อนนะ มีเวลาเล่น ขอเล่นก่อนนะทำพลุให้มันเหมือนจริงก่อนนะ เหมือนจริงยัง อันนี้รอพลุ รอพลุ สร้างพลุก่อน 18 นาทีออกอากาศไปเมื่อกี้ คลิปมีคนดู 100 คนแล้วค่ะ คลิปนี้มีโอกาสได้พลุ ถ้าจำนวนคนดูเป็นสีเขียว อัตราการคลิกผ่านการแสดงผลเป็นสีเขียว แต่ระยะเวลาการดูโดยเฉลี่ยมันจะเป็นสีเทาแน่ๆ 100% เพราะว่าคลิปนี้สถิติช่องวันอยู่ตรงนี้ YouTube Analytics การตารางการวิเคราะห์ ไปที่ผู้ชม อะไรนะ ไม่ใช่สิ เอาใหม่ เอาใหม่ ไปที่ตารางการวิเคราะห์ อ๋อ มันมีการเปลี่ยนแปลงด้วยทุกคน เราไม่มีอันนั้นแล้วนะคะ ผู้ชมเหรอ ดูก่อน ทุกคนเคยเห็นไหมเนี่ย วันเพิ่งเห็นวันนี้วันแรก อ๋อ มันอยู่ที่ ตารางการวิเคราะห์ระยะเวลาการดูโดยเฉลี่ยหายไปนะคะทุกคน YouTube มีการปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาแหละ มันไม่มีไอ้นี่แล้วนะ หน้า อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ค่ะ มันเอาเนื้อหามารวมตรงนี้หมดเลยนะคะ มันอยู่ในหัวข้อที่ชื่อว่าเนื้อหา YouTube ทำอะไรผิดเนี่ย อ๋อ โอเค โอเค อันนี้วันเพิ่งเห็นวันแรกนะคะ เราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน